สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Resident Evil นะครับผมเราจะมาถล่มหมู่บ้านด้วยปืนลูกซองกันผมสะใจมากเวลาใช้ลูกซองวันนี้ผมก็เลยจะมาถล่มแม่งให้หมดด้วยปืนลูกซองกระบอกเดียวเลยมาถึงแม้ปืนเราจะเต็มคลังก็ตาม แต่เราจะใช้ปืนลูกซองนะครับผมเฮ้ย หมาเธอ ตอนแรกมันมีดราม่าด้วยแบบว่าที่จริงต้นฉบับมันต้องมีหมาใช่ป่ะแล้วแบบหมามันจะมาช่วยเราอะไรเงี้ยแต่แบบอันนี้หมาตายเลยอะไรเงี้ยแต่เหมือนแม่งก็หลอกไอ้คนในตัวอย่างเว้ยสุดท้ายไอ้หมาตัวนั้นก็ไม่ได้ตายเว้ยท้ายมันก็โผล่มาคนละตัวกันนี้ มา ลุยกันด้วยปืนลูกซองเลยเนี่ย มาแล้วไอ้ห่าหน้าบัก โอ้ยหัวแตก โคตรชอบเลยว่ะใช้ปืนลูกซอง นี่แหละความสะใจ นี่แหละคือความสะใจของปืนลูกซองนะครับผม ไป ลุยกันต่อ อุ้ยลืมไม่ได้เล่นนาน เรียบร้อยค่าโง่หนึ่งอันเอ้ยแต่ว่าอันนี้ภาครีเมคมันไม่เสียอะไรมันไม่ซีเรียสนะเวลาโดน อยู่ไหนวะอุ้ย อะไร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  โคตรสะใจ เก็บกระสุนนะไม่มีปืนหรอกแต่ใช้กระสุน หยิบมาแต่ไม่มีปืนหรอก นี่พี่ลีออนลูกซองครับผม เพราะปืนโต ผลักไป โอเค เฮ้ยต้องถือลูกซองนี่ต้องวิ่งไปถือลูกซองด้วย ซองยิงไก่ไหมยิงไก่ตาย <laughs> ขอโทษ ยิงทุกอย่างที่ขวางหน้าอุ้ยอะไรอะไรเสียบคอมีดพังหนึ่งอัน ไป เราเข้าไปในบ้านนะผม เดี๋ยวไปรอพี่เลื่อยกัน โอ้ โอ้ ไม่ดูแล้วดูกันไป10 รอบแล้ว พักพักพัก โอเค เอาของมา ไอ้โอ้โห แม่งเตะโคตรสวยลีออน มาไอเวน รอเลย คนอื่นอาจจะหนีแต่เรารอแล้ว ข้างๆมาปะ มา ไอเวน เอาคัตซีนที่ยิงไม่โดน ไอเวนเอ้ย มา ยิงหลัง ขอสวยๆขอสวยๆขอหน้ามาเอาหน้ามาเอาหน้ามาเอาหน้ามา โอ้โห โอ้โห ยัดก่อนยัดก่อนเฮ้ยอีป้าอีป้าโอ้ยโอ้ยเฮียลุง เฮียลุง รัวปุ่มรัวปุ่มรัวปุ่มไป ไปทั้งคู่เลย เดี๋ยว ยัดยาก่อน ยิงหัวป้าแตกไอ้ลุงไอ้ลุง เอาไอ้เลื่อยไปไหนวะ เอากระสุนกันโอเคสองลูกสอง ยังได้ยินเสียงเลื่อยอยู่นะ ไปไหนมา โอ้โห จัดหน้าจัดหน้า ตายเรียบร้อยไอ้ลุงอุ้ยปั่น นี่ระบบโปรเลยนะปัดยากด้วยโอ้โหแต่ปัดติดเว้ยเป็นไงล่ะเท่ไหมล่ะ อุ้ยเหี้ย เสียบคอ ดันไปขาดครึ่ง สวยงามมาก เฮ้ย เตะ โอ้ขอโทษนะ โดดโอ้ มันกระเด็นอะไรเนี่ยเขาแค่ผลักนิดเดียวเอง โอ้โอ้โอ้ ยากัน เดี๋ยวค่อยกินเลือดเยอะอยู่ มาดิมาดิ มาดิ ไอ้ลูกพี่มันก็ตายไปแล้วตัวนึงโอ้ยโอ้โหโดนเสียบ ยัดหน้าให้ ยัดหน้ามึงหน้าเหมือนกันหมดเลย โอ้โห โอ้ยเอาเยอะเหรอ โอ้ยโดนต่อยโอเคนี่หมัด นี่หมัดมันเผาทรายวะเนี่ย โอ้โห อุ้ย เดือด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 อย่างนี้แหละดี มาอีกมาอีกมาอีกชอบชอบ มาอีกมาอีก เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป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  เฮ้ยยังยิงไม่สะใจเลยโอ้โห ไม่เป็นไรได้แล้วครับวันนี้ <laughs> สำหรับลูกซองถล่มหมู่บ้านวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วคลิปสั้นๆมายิงเอาสะใจไว้ดูเล่นนะไม่มีอะไร <laughs> บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ